โอ้ปลากดไง กดไงกดไง ตัวที่สามนะครับปลากด สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ แล้วก็สวัสดีท่านที่เพิ่งเข้ามาชมช่องทำมาหากินถิ่นไทย วันนี้ก็ พามาลุ้นยกยอน้ำมากกันครับ น้ำแดง จากสิหมานบ่หมานครับ ผู้ละมาแต่เช้าก็ได้ปลาไปหลายอยู่ แต่ว่านี่น้ำขึ้นหลาย ผมกำลังได้มา เก็บบรรยากาศ ให้เบิ่งนี่แหละครับบ่รู้ว่าสิหมานบ่ เดี๋ยวมาลุ้นไปนำกันครับว่าย้อมื้อนี้สิหมานบ่นะครับยกน้ำหลากหมายนี่เคยมาหลายเทื่อแล้วครับแต่ว่าน้ำบ่เคยขึ้นสูงปานนี้เที่ย มารอบนี้น้ำมาแฮง ลุ้นกันครับ ประเดิมตัวแรกมาเลยปลาเข็งไง แรกเข็งไง แล้วครับตัวที่สอง ขาวปลาขาวลวดหัวด้วยสามเส้นพอดีเลยเนาะ สองตัวแล้ว แผงจุ กดปากกระแยง โอ้ปากไข่เนาะกด กดหน่อยโอ้กระแยงน้อย ไข่ กระแยงตัวอ้วนนะครับไข่ แยงใหญ่
กินแน่นะ
มา ตัวนึงครับตัวที่สี่ ปลาค่อยล้านแต่จุ
อ่านั่น โอเค
ปลามาอีกแล้วหนึ่งตัว ขาว รอดบ่จุ มันรอดหน้าสี่เซนขาอยู่ ขาซ้ำ รอดซ้ำ ปลายัง
อันนี้
ว่าปลากระเยงนะปุ่นพินพ้นได้แล้ว ปลาคุณถือ สองตัว เงี้ย อืม มาแล้วมาฝั่งนี้นะ ยุงนอกนั่นจุ ขาเงียง ปลากระแยงครับ แยงตัวงาม โอ้หลอดไตย้อเลย หมุนไตย้อ อืมเต็นออก นั่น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 โอ้ เข่งใหญ่ เข่งใหญ่เข่งใหญ่
ต้องเป็นไปได้
ตัวเดียวแก้วอิ่มเลยนั่น เข่งอะ ปลากระแยงปลากระแยง ปลากระแยงก็โตงามครับ นี่ตัวไข่เลยปลากระแยง ปอกแป๊ก สากลางเป็นปลาขยง คุณนี่พ้นก็ได้คุณ ปลาขยงหลายตัวแล้วครับ ปลาพุ่นก็ถือเยอะ ไอ้ตัวนึงครับปลากระแยงขยง แยงตัวสวยๆ รอดหัวเตะ เก็บไปได้ต้องล่ะ รอดสี่เซนเลยเนาะ ตัวต้องไม่ใหญ่ โอ้ปรากฏปรากฏมาแล้วครับมาแล้วครับปรากฏนี้ปรากฏใหญ่ มาจนได้ นี่นี่หมานปรากฏปลากระแยงนี่ครับมึง ยกยอดน้ำมากครับซี่แล้วครับ ได้รุ่น ปลาใหญ่ปลาน้อยก็ที่มาน้ำน้ำครับ รุ่นเรื่อยๆสมองสนุกน้ำมากครับซี่แหละครับ กดปรากฏมาแล้วตัวงามตันบ่ครับ กด รุ่นต่อไปครับมือเนี่ย อ๊บหลอด งอสี่เซนครับปลาหน่อยก็ที่รอดได้ ปลายังดิ้นแห้งได้ เออคุยล้ำไง มาแล้วมาแล้ว ปลาลังขน
เอ้า
ขาวลังขน
เกาะอะไรเนี่ย อืม
ขาวก้อยล้ำแต่ ไปยัง
พอ
โอ้คอน้อยคอน้อย คอน้อย คอแก้ว
ทั้งปลาดุก ยังปลาดุก
รอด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 
นะบัดนี้
ปลาตองหน่อย
สี่เซน
คุณ
เจ้ากันนั่งเบิ่งอยู่หันพระ
คุณได้ปรากฏไงครับ
โอ้ห่อข้าวแรงมายัง
นานอุ้ยบรอด เจ็บรอดเนาะ
ตอนมา
โตนเบน ยังเอา ดึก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 เอา ออกเตะ
รอดเนาะ
ปลายัง นานปรากฏ ไม้แล้วก็ปรากฏตัวที่สอง ตัวงั้นก็ต้องเป็นปรากฏนี่แล้วกูว่า หลุดไปดิ้นดิ้นดิ้นแล้วก็หลุด มาแล้วครับปรากฏตัวที่สอง แยงกันแยงโอ้ ไข่เต็มท้องเลยปลากระแยง งาม กำลังตกเบ็ดกำลังพื้นนี่ปลาแยงทำ ซิดเบ็ด ไม่ไผ่ รอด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  ขาวปลาขาว มาแล้ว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 ไข่เต็มท้องเลย หักไปล้ำ ขาวหลังขน ตัวงาม โอ้โหโอ้ยออกซ้ำอยู่นอก พันยออยู่ มาแล้วมาแล้วสองตัวสองตัว ปลากระแยงทีเดียวสองตัว โอ้จุลอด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  หัวหมุนแล้วหัวหมุนแล้วจุเวียงมาเวียงมา เลยมาได้ปะนอ กระแยงใหญ่สองตัวเลยครับ แยงใหญ่นานรอดซ้ำโอ้ ได้เท่าไหร่
อืม
ตัวใหญ่ทำนะ นอสี่เซนเนาะ
ต้องมาไปเลยเทีย
ตำยัง นี่ยังคลองนี่ยังโอ้ปลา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  ปลาหัวแข็ง ขาวไส้ตัน ลามค่อยลาม เอาลังขน โอ้มาแล้วมาแล้วปลากระแยง ลุบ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  ลุบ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  นี่ตัวไข่เลยปลากระแยง มันปลายังปลายัง โอ้ ตัวใหญ่ที่ ปลาคอยลามหลังขน ปลาขาวหลังขนใหญ่ โอ้สำนีมาเรื่อยๆมั้ง
ลองมาเสียฮะ
หัวแข็งตัวใหญ่เลยจุ
ลองมาเสีย
โอ้ตัวใหญ่แท้ ขาวหัวแข็ง
ข้าวอยู่เจอเมื่อกี้นี่กันมันมาหากันกันได้ เพราะกระทะเอาตรงไหน
เอาลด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  โอ้ปรากฏไง กดไงกดไง ตัวที่สามนะครับปรากฏ
อืมฉันได้แบบตังได้ล้างจะตัง ได้จับเรื่อยๆงั้น
จับเรื่อยๆบานโต สองสามเทียตัวนึงก็ยังดีครับสำหรับเส้นย้อนนี่เพลินแล้วครับโดนมา ปลาธรรมชาติ ต้องคุณถึก ปลาอย่างตัวใหญ่ครับปลาขาว ใหญ่ มุดดึง มุดใต้
เออ มันก็เจอสยองตัว
ปลากระแยง กระแยงปลากระแยง
อืม วัดว่า อยากวัด
กระแยงกระแยงกระแยง ยังไง หลุดกี่รอดเด่น หัวมุดได้รอด แข็ง ไข่ด้วยเนาะ แข็งไง ปลาไส้ตันขาวไส้ตัน โอเค กิดแดงกิดแดง ปลาหางแดง สองตัวสองตัวหลุดหลุดหลุดตัวหน่อยที่รอด ตายยัง โอ้ปลากระแยงใหญ่ปลากระแยงใหญ่ แล้ว ได้กระแยงหลายตัวแล้วครับมือนะ ปลากระแยงมาอีกแล้วหนึ่งตัวมีแต่ใส่ทอกันเลยปลากระแยงมีตัวไข่ๆทุกตัวเลย ปลาได้ได้หลายอยู่เด้อครับปลานะ ปลาช่วง บ่ายๆ โตปลา เพียงใหญ่ตัวนึง ปลากดกระโตงามอยู่ กด ปลากระแยง เป็นปลากระแยงครับเป็นตัวใหญ่ ปลาแขยง ตัวใหญ่ๆ กดสามตัว ไม่ได้ หลายอยู่
น้อยก็ถึกอยู่แล้วน้ำมันยุบลง
กดมีตัวงาม คุ้มอยู่มามื้อนี้ ได้หลายอยู่
ข้าวบ้านเฮาท่องเที่ยว
มื้อนี้ก็หมานอยู่ครับ
ลา
ตอนมาใหม่ๆก็น้ำขึ้นฮอดพี่แล้ว ค่ำก็น้ำลด น้ำยุบเร็วครับ น้ำเหลืออยู่ในคลองแล้วแต่ก็ยังหลายอยู่ วันนี้มื้ออื่นเช้าอาจจะมาซ้ำเบิ่งแต่เช้าครับ เดี๋ยวค่อยลุ้นกัน สำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้แล้วครับ ตามลุ้นกันคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ